โดนดิ
สมควรโดนแต่แก้ว
กูเนี่ย มึงจะไปเชื่อไอ้เหี้ยมันมาก มึงพูดแล้วเถอะไอ้บ้ากูนั่งอยู่กูนี่เลย
กูเกือบซวยดิเพื่อนรักมันชิบหาย
เออ
แต่แก้วขาวไม่มี
มึงพูดหาเลยมึงแต่งเรื่องไปหมดเลย เออ ฮะ มันมาเรียก
โอ้โหเฮ้ยรู้เรื่อง ทำไมหลานสาวมันรู้เรื่องขนาดนี้เนี่ยเอ้ย
ชนกับพ่อน่ะสามคนกินนิดเดียว
ดูดิ
ฝนไม่ตกไม่หยุดเลย
อ๋อได้เหรอ ได้เหรอ ไอ้ไอ้พ่อ
ดูเขาทำ
เออ
ดูเขาทำ
โอ้โห
บทเขาจะนิ่งเขาก็นิ่งเลยนะ
ไม่ลงใจอ่ะ โอ้โหหน้ารถ
จะไม่รู้ได้ไงว่าอยู่กับแม่
ที่เลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว